สวัสดีค่ะ ฟางนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมบัวลอยกันค่ะ ซึ่งขนมบัวลอยนะคะ เป็นขนมไทยที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าขนมบัวลอยเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง หรือว่ามีกระบวนการทำอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำตาล กะทิ ขนุน ดอกอัญชัน ใบเตย แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากการคั้นน้ำกะทินะคะ โดยที่น้ำที่เราใช้คั้นเนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ค่ะ เราคั้นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำมาเทใส่กรองเพื่อเอาน้ำกะทิค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะคั้นดอกอัญชัน โดยเราจะใช้น้ำอุ่นในการคั้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมแป้งบัวลอยค่ะ โดยแป้งที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะเทแป้งข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็เทน้ำอัญชันที่คั้นเอาไว้ไปผสมกับแป้ง ค่อยๆเททีละนิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้แป้งเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ดูได้จากอันที่มันไม่ติดมือแล้วค่ะ จากนั้นก็เทแป้งข้าวเหนียวไว้ให้ทั่วนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งบัวลอยของเรามันติดกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการปั้นแป้งบัวลอยนะคะ โดยเราจะปั้นให้เป็นรูปทรงกลมมีขนาดพอดีคำค่ะ จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำใบเตยมาผูกเอาไว้ ให้มีลักษณะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะนำสากมาตีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของใบเตยเนี่ยออกมาค่ะ จากนั้นก็นำไปต้มพร้อมกับน้ำที่จะใช้ลวกแป้งนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำน้ำกะทิที่คั้นเสร็จแล้วเนี่ยมาต้มทิ้งเอาไว้ค่ะ โดยเราจะต้มกับใบเตยนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิเนี่ยมีกลิ่นหอมของใบเตยค่ะ เมื่อต้มจนได้ที่แล้วนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปนิดนึง แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ ปริมาณน้ำตาลเอาตามความชอบได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทแป้งบัวลอยนะคะ ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเทไปแล้วนะคะ เราจะรอให้แป้งสุกค่ะ เราจะสังเกตได้จากการที่มันลอยตัวขึ้นมานะคะ ค่ะ ระหว่างรอบัวลอยสุกนะคะ เราจะมาเตรียมมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเราจะใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่บัวลอยค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ขูดเนื้อมะพร้าวออกมาเพื่อเอาไว้ใช้กินกับบัวลอยค่ะ ตอนนี้บัวลอยของเราลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ แสดงว่ามันสุกแล้วค่ะ เราตักออกมาได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาเตรียมขนุนนะคะ ซึ่งเราจะเอาไปใส่ในบัวลอยด้วยค่ะ ขนุนเนี่ยจะทำให้บัวลอยอร่อยมากขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักบัวลอยใส่ลงไปในมะพร้าวน้ำหอมได้เลยค่ะ ตักตามปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำน้ำกะทิเทลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนุนที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะคะ นี่นะคะบัวลอยของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ นิ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ